เรามาดูต่อมน้ำลายนะคะ ที่สำคัญบริเวณใบหน้านะคะ ต่อมแรกที่สำคัญเรียกต่อมน้ำลายใต้กกหูนะคะ อันนี้นะคะ อาจารย์จะเอา forceps วางเพื่อเป็นแนวนะคะ เนี่ยนะคะ อันเนี้ยเรียกว่า parotid gland หรือ parotid salivary gland นะคะ จะมี parotid lymph node อยู่ข้างหน้าเป็นก้อนอยู่ตรงนี้นะคะนะต่อไปนะคะ ให้นิสิตหาตรงบริเวณมุมขากรรไกรล่างนะคะ เราจะเจอต่อมน้ำลายอันนี้นะคะ นี่ก็คือ mandibular salivary gland นะคะนะก็จะตรงกับรอยแยกของหลอดเลือดดำนะคะ ที่เมื่อกี้เราดูไปคือ maxillary กับ linguofacial นะคะ เราจะเจอต่อมน้ำเหลืองนะคะ วางตัวอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นเม็ดสีน้ำตาลเข้มกว่า 2 อันนี้ อันนี้คือ mandibular lymph node นะคะ ต่อมานะคะ ให้นิสิตมาหาต่อมน้ำลายอีกอันนึงนะคะ จะวางตัวอยู่ทางด้านบนของพวกกลุ่มของ carotid sheath นะคะนะนิสิตจะเห็นต่อมน้ำลายอีกอันนึงนะคะ จะถูกส่วนที่เป็น common carotid artery กับ digastricus เนี่ยนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ตัวนี้นี่ก็คือ lymph node ที่มีชื่อว่า medial retropharyngeal lymph node นะคะนะวางอยู่ตรงนี้รูปร่างเป็นรูปรียาวนะคะนะวางอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นต่อมน้ำเหลืองและต่อมน้ำลายที่สำคัญ ส่วนเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะไปหาอีก2ต่อมที่เหลือนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงค่ะ